ยางระเบิดรถ รถตัดหน้า
ใช่ครับเพราะว่าผมติดไฟแดงนะตรงมอไซค์นั่นพอดีเลยโอ้โหมาแบบ
ครับ
ได้ยิน
ครับ นี่ว่าสี่สิบแยกลุงอุ้ยครับผม เป็นรถสิบแปดล้อ ยางระเบิดครับผมแล้วก็ ข้ามเลนมาครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ ตอนนี้สามสิบเก้าครับ ลุงไม่เป็นไรนะลุงนะ ลุงไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรน้องใส่รองเท้าหน่อยลุงมันร้อน
ไปไหนลูกเท้าหายไปไหนไม่รู้
นู่นนู่นนู่นข้างนู้นครับ คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับผม
โอ้ยออกตัดหน้าใช้ได้เลยอ่ะ
รถอะไรตัดอ่ะ
รถไอ้นั่นแหละครับ
โอ้ย ใจหายหมดเลย
ว่าดิ
ดียังเบรกได้
เนี่ยรถไอ้นั่นอ่ะผมกะว่าหักหลบนะ
โอ้
นั้นตายเลย
อืมครับ โดนรถไหม โดนรถไหมครับอ่าโอเคเดี๋ยว
นิดเดียวไม่เป็นไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปแล้วก็เอาชิดไว้เนาะ
อันนี้โดน แต่ผมไม่เป็นไรผมตัวเสร็จครับนี่เฉย
เออ ครับผม เสาไฟฟาดโดนรถกระบะ นิดนึงนะครับผม ถ่ายรูปเลยพี่ถ่ายรูปใกล้ๆไว้เด้อถ่ายรูปใกล้ๆไว้เดี๋ยวสามศูนย์เข้ามา ครับผมไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับสิบแปดล้อ เบรกครับผมมาเบรกแล้วมีรถตัดหน้าครับเลยเบรก มีรถตัดหน้าแล้วเบรกนะครับ คุณหมอเขามา เช็คดูว่าคุณลุง บาดเจ็บตรงไหนไหม
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่กระแทกเลย
ไม่กระแทกเนาะโอเคค่ะ หายใจสะดวกไหมตอนนี้แน่นหน้าอกมีไหม ไม่ไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ปกติเนาะมีแผลอะไรตรงไหนเอ่ย
ไม่มี ฮะ ไอ้รถนี่เราออกตัดหน้าเลยโอ้
โดนคนป่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่โดนไม่โดนหลบหลบไอ้นี่มาเลยอ่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอ โอ้นั่งอยู่ป้อมใจหายเลย
รถเปล่าครับคุณลุง
โอ้โหผม ผมเอาได้ก็เลยนี่เลยอ่ะถ้าชนก็ตายเลยอ่ะ
อ่า
ตอนนี้ผมหัก
มอไซค์เหรอนะ
รถไอ้นี่ครับรถไอ้ ไอ้อะไรอ่ะ
รถเล็กกันอย่างนี้แหละ
เออรถเล็กอ่ะไอ้รถซูซูกิอ่ะ
อ๋อ
ออกมาจากนู่นออกมาปุ๊บ
อืมคุณลุงเขาไม่เป็นไรนะครับ
สี่แยกเหรอ
ออกมาเออ
ตกใจครับผมคุณลุงเขาตกใจ
เสียหลักมาเลยเนาะ
ใช่เขานั่นมาก็เบรกกะไงว่าออกมาแน่แล้วเบรกเลยอ่ะ
รอประกัน
รอประกันครับ
เอาไปก่อนนะงั้น เจ็บเปล่าเจ็บเปล่าเนี่ย
ครับครับขอบคุณมากครับเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็บเปล่า
ไม่เป็นไรนะลุงเนาะไม่เป็นไรนะครับ
ตกใจตกใจ
โอเค
ตกใจดีแล้วมันไปซัดกับเขาอีก
อ๋อดีไม่รถเลยนะ
ผมก็ ผมก็เฉียดมานิดเดียวเห็นแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาผมก็รีบเรียก
อ่า
อืม
ไปนู่น
แล้วรีบหักหลบมา
แต่คุณนี่เป็นพระนี่เป็นนี่เป็นนี่เป็นหลบไม่ทัน
ไม่พ้นอ่า
โดนเสา
โดนอ่ะ
โดนเสา
โดนเสา
ฮะ
โดนท้ายนิดนึง
อ๋อ
อ่าแต่ไม่โดนโคลับ ดีเมซัดไอ้ ไอ้อีสูคันนั้นสีขาวอ่ะ
อ๋อไอ้ฟอร์จูเนอร์ไอ้นั่นน่ะไอ้ยูเซเว่นอ่ะ
เออ อ่านี่เซเว่นอยู่นี่คันนึงอ่ะ
เออตรงเนี้ยผมเห็นแล้วผมก็หักมาตรงเนี้ย
กู้ภัยแปดห้าศูนย์
ไม่งั้นผมตายอ่ะ
แปดห้าศูนย์เปลี่ยน
ตายเลยผมผมก็รีบเหยียบเหมือนกันนั่นแหละถ้าไม่เหยียบก็โดนใช่
กู้ภัยขอรถ จัดว่าสามสิบเก้าแยกลุงอุ้ยนะครับสิบแปดล้อยางแตก พุ่งข้ามเลนมาตอนนี้สามสิบเก้าครับ
สถานที่หมายพยาบาลคันที่เจ็ดระหว่างที่สิบห้า
หกหนึ่งครับ ครับผม เบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับแต่รถ อ่าสิบแปดล้อพ่วงเสียหายล้อ ล้อหน้าด้านซ้าย ระเบิดครับผมแล้วก็ บางโคลนแตกครับแล้วก็มีเสาไฟ พาดมาโดนรถกระบะอีกหนึ่งคันครับผมได้รับความเสียหายบนหลังคาครับ ผมแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับผม
ไฟแดงแล้วไม่หรอกไม่ครับไฟผมมาไฟเขียวครับไฟเขียว
ไว้สอบถามมีอาสาสมัครท่านใด วสิบเขตวสี่สิบในซอยสิบสี่ เหมาลาหนึ่งไม้หกไฟทราบได้เปลี่ยน
ครับ ตอนนี้ร้อยเวรสามศูนย์มาวสิบที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วครับ อ่า ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บครับผมแต่ทรัพย์สินเสียหายครับ อ่า งั้นก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องน้องปี๊ดน้องปี๊ดบายอะไรก็ถ่ายน้องปี๊ดครับผมสวัสดีครับ